นี่นาคุณครูอยู่ทางนี้นะคะ ดีใจจังเลย นามีน้ำแล้ว ก็จะไหลไปจนนู่นเลยนะคะ 3-4 ไร่เลยนะคะ แต่ทั้งหมดนี้ 2 ไร่กว่าค่ะ นาคุณครูค่ะ ดีใจจังเลย น้ำเข้านา พี่สาวจัดการให้นะคะ แต่ต้องจ่ายเงินภายหลังค่ะ สูบน้ำเข้านาคุณครูแล้วค่ะ นาคุณครูจะได้มีน้ำ หญ้าจะได้ตาย ข้าวจะได้งาม ไร่นี้เต็มแล้วค่ะน้ำ จะระบายมาสู่ไร่อื่น ก็ต้องมีช่องให้น้ำเดินนะคะ เนาะ นี่ น้ำเดินตรงนี้ ไหลตรงนี้ จากนาทุ่งนี้ นาไร่นี้ นาทุ่งนี้ สู่ทุ่งนี้ ก็ขุดร่องเหมือนเดิมค่ะ ขุดร่องให้น้ำระบายจากอีกทุ่งหนึ่งไปอีกทุ่งหนึ่ง